สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกนิดหน่อย ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำเรื่องการเช็คสิทธิ์ มาเล่าให้ฟังครับว่า พี่น้องเกษตรกรชาวนาใครมีสิทธิ์จะได้รับเงินไร่ละพัน นะครับแล้วก็รับเงินโครงการประกันรายได้ใครมีสิทธิ์นะครับ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับ จะแจ้งให้ทราบนะครับเกษตรกรชาวนาที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะครับ หากโครงการไร่ละพันได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ หากโครงการประกันรายได้ข้าวได้รับการพิจารณาอนุมัติงบประมาณอนุมัติรายอนุมัติโครงการอนุมัติงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ชาวนาที่มีสิทธิ์จะได้รับเงิน จะต้องเป็นชาวนาที่ ลงทะเบียนปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือว่าถ้าตามภาษาราชการภาษาเกษตรก็บอกว่า ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกร ปีหกห้านะครับ คำว่าปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรปีหกห้าก็คือลงทะเบียนปลูกข้าวปีหกห้านั่นแหละจึงจะมีสิทธิ์รับเงินใครไม่ได้ลงทะเบียนปลูกข้าวไม่ได้มีสิทธิ์รับเงินนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนปลูกข้าวหรือว่าโครงการหรือว่าการปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรนั้นเขาให้ปรับปรุงทุกปีนะครับจึงจะมีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐด้านการเกษตร วิธีตรวจเช็คครับให้ไปที่เว็บไซต์นะครับ เราจะแนบลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสิทธิ์ว่าใครลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรปีหกห้าแล้วนะครับสามารถตรวจได้ทางเว็บไซต์ จะแนบลิงก์เว็บไซต์ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก็ไปกดที่เว็บไซต์ที่ลิงก์เว็บไซต์นั้น พอกดที่ลิงก์เว็บไซต์แล้วก็จะเข้ามาแบบนี้ครับ เข้ามาหน้าสำหรับการตรวจสอบ เสร็จแล้วคนที่จะตรวจสอบก็คือหัวหน้า ครอบครัวที่เป็นผู้ลงทะเบียนเกษตรกรนั่นแหละครับหรือว่าเจ้าของสมุดทะเบียนเกษตรกรนั่นแหละหัวหน้าครอบครัวนะครับ ใช้เลขประชาชนสิบสามหลักของหัวหน้าครอบครัวมากรอกลงตรงนี้มาพิมพ์ลง นะครับ เมื่อกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วก็มาพิมพ์ลง พอพิมพ์ลงเสร็จสับก็เอามือกด ตรงค้นหาครับ ถ้าปรากฏผล ยังไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรไม่ ปีหกห้าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ได้รับสิทธิ์ไร่ละพัน และไม่ได้รับเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ แต่ถ้าขึ้นข้อมูลมาแบบนี้อันนี้อันนี้ตรวจจริงนะครับขออนุญาตปิด ปิดเลขประชาชนสิบสามหลักของเจ้าของเขาไว้แล้วก็ปิดชื่อเจ้าของเขาไว้ตรวจจริงถ้าว่าผลการค้นหาเป็นออกมาแบบนี้ครับเขาก็บอกชื่อ ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวและเขาบอกว่าขึ้นทะเบียนแล้วที่ไหนที่อำเภอไหนจังหวัดไหน แล้วก็ปรับปรุงล่าสุดปีสองห้าหกห้าแบบนี้มีสิทธิ์ได้เงินนะครับ ถ้าปรับปรุงล่าสุดยังเป็นของปีหกสี่ หกสามอะไรอยู่ไม่ได้เงินโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ไม่ได้เงินไร่ละพันนะครับเอาละครับนี่ครับผลการตรวจจะต้องออกมาว่ามีชื่อ มีชื่อเสร็จแล้วก็ปรับปรุงล่าสุดเป็น ปีสองห้าหกห้านะครับ นี่แบบนี้มีสิทธิ์ได้ รับเงินโครงการประกันรายได้ข้าวและโครงการไร่ละพันนะครับ เอาลองตรวจดูนะครับ สำหรับใครที่ตรวจแล้วยังไม่ขึ้นผลแบบนี้ก็ให้ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอด่วน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ